เดี๋ยวผมไปเก็บเก็บ quest เลยนะ
You're clear to engage all targets.
หมดหรอปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้าทำไมไม่มีใครลงเลยวะพี่บอก
กลัวไง
คือมันกลัวเราหรือว่ายังไง
ใช่ กลัวแล้ว พวกนี้มันคิดป๊อตหมดเลย
กากว่ะ นี่นี่กระเป๋าใบใหญ่ปะ
เอาเลยเก็บเลย
กลับมาเลยกลับมาเลยกระเป๋าใบใหญ่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลากคนเอา ไก่ไหนใจ
เอาปะเนี่ย
ไหนเอาไหนได้ยังล่ะ
ไปได้แล้วผมมีกระเป๋าใบใหญ่แล้ว
Hostiles dropping into the area.
Got loot here.
มาเอาก่อน
Watch the skies.
หาตังค์ไปซื้อปืน
เฮ้ยพี่โกมีคนมา
ไหน เดี๋ยวก่อนขอสแกน
ซ้ำซ้ำซ้ำ
ยังสแกนก่อนดิ
ซ้ำดิ
Enjoy hunting your team.
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่ฆ่าเลยฆ่าเลยรู้แล้ว
เอาให้ได้ละ
อยู่นี่อยู่นี่ข้างบนข้างบน ใช่ปะข้างบนปะ
Took a round.
ช็อกโกแลต
อ้าวมัวแต่หมุนเก็บแม่งเลยอ้าวเฮียเก็บไม่ทันเลยสัส เฮ้ยไอตัวเมื่อกี้มันก็เป็นเกาะสามอะทำไมไม่เก็บวะ ฮะ ถามหน่อย
ไม่รู้
Positive I D on multiple strongholds.
นี่
Locations are marked
ทำเป็นเกาะสามแล้วทำไมไม่เก็บ
หนีใครมาวะเนี่ย
หมุนนั่นแหละ แย่ว่ะพี่โกแม่ง ฮะ เนี่ยตรงนี้เป็นสตองโฮไงข้างหน้า ไปก็เตรียมตัวไว้แล้วกันเห็นกระสุนปะ
อืม
ร่องรอยกระสุนอะ เปล่า เป็นหรือเปล่า
บวกกันอยู่ไหน มันบวกกันอยู่เลย พี่ซื้อปืนก่อนได้ไหม
จะขึ้นทางไหนขึ้นทางนี้เหรอ
ไอ้จะซื้อปืนก่อนอะ
ปืนมาเลย
โอ้โหราคาไหน ตรงร้านค้าตัวนึง
เอาเอาราคาก่อนเอาราคา
ไม่ตรงร้านค้าตัวนึงเลย
เอาราคาก่อน
ไม่มันอยู่ชั้นรองนี่หว่า
มาแตะพี่โก
โอ้โหพี่ร่อนมาพี่
ทางนี้ อยู่ตรงนี้
หลังหลังหลังเลย
They tagged me!
จีแต่ตรงเนี้ย
มันอยู่ไหนวะ
I'm getting stitched up!
ปืนแม่งแรงชิบหายเลยพี่โก
มามันมาข้างหน้าเลยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว พี่ชื่อนายจะสอนชุบตัวเองอยู่ไง
Time for a fight. Get ready to fight.
ไม่ไหววะได้ตัวเดียวเอง
ไม่หลายตัว
แม็กแม็กหมดว่ะ
มันมีหลายตัว
Fight for your chance to redeploy.
ตรงนี้ตัวนึง ตรงนี้ตัวนึงนะ โอ้ยโดนไฟโดนไฟไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้โหอยู่ข้างบนละแม่งขึ้นมา ทุบเลย
There is no one left to fight. Stand by for redeployment.
มันมีสโมก
รอดูก่อนโฟ
เก็บเกาะให้ไม่ได้เลยเฮีย
ไป วางเด้อ
Enemy squad is tracking your position.
คนคนคนผมไม่
Your team is in the safe zone.
ทันได้เฉย น้ามาเลย นู่นเหรอ
ได้ยินเสียงคนใช่ปะได้ยินเสียงปืนใช่ปะ
ไม่ ไม่มีแต่เสียงระเบิด
มีเสียงปืนมีเสียงปืน นะ
ไหนเกาะสามนะ
ไกลไกลมากมาก เฮียว่าผมยิงเจ็บแล้วไอ้สัตว์ เวลา
ไอ้เกาะอันนี้เก็บไม่ได้จริงๆนะพี่ก็พยายามเก็บเมื่อกี้เชี่ย
คนอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้
ใกล้เราเลยเหรอ
ใช่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงนี้ตรงนี้
จะดับอ่ะดิ
เก็บ airdrop เดี๋ยวน่าจะบ้านเราระวังด้วย
อะไรอะไร
Enemy marked.
โอเค
อ๋อตีฮันตีฮันตีฮัน
เข้ากำลังจะเข้ามาคนหนึ่ง ดักรอได้ปะ เข้ามาจากทางนี้
ปีนหลังคา
Using
เจ็บเจ็บไว้
เฮ้ยก่อแตกตัวหนึ่งพี่ก่อ
You're safe. You lost the enemy trackers.
หันอะไรอ่ะจะหันอะไรอ่ะ หรือ
จอก
จะหันอะไรหรือ มีคนอยู่ตรงนี้ เก็บ airdrop มา
ไอ้ดอกอืมไปดูวะ
ครับเฟนเน็กอะ
Enemy U A V overhead.
เอาแม่งเลยพี่ก่อ ว่ายน้ำอยู่ดำน้ำด้วยแต่ว่าพวกใจไม่สู้ถ้าใจไม่สู้อย่างนี้ต้องยิงกลางอืมเนี่ยการ
ไม่ใช่
คำนวณของผมเป็นไงบ้าง ไปปะ
ไม่เห็นละ
ไปปะไปปะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไปปะ อยู่แถวนี้แหละ
อ๋อมีวางไม้อย่างงี้นะ
Enemy proximity mine here.
ดำน้ำไปไหนไว้จัด
อ๋อมาตรงนี้
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
New safe zone located.
โอ้สู้ยากกว่าพี่โกแม่ง ถ้าลอยไปยังไงวะถ้าจะฆ่าแม่งได้ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อคะแนนเนี้ย มันเป็น sniper นะ
เออเออเออ หัวผมมาตัวนึง ตัวนึงอยู่ตรงน้ำ อะไรนะ
ดำน้ำไปโอ้ยมันยิงพี่เว้ย โอ้ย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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยดำดำน้ำยิงได้ยังไงวะ
เนี่ยผมหาทางขึ้นอยู่หาทางขึ้นอยู่แบบนึง
มีคนเห็นพี่ตลอดเลยไปไหน ไอสัตว์ตรงฝั่งตรงฝั่งยิงมา ระวังตรงฝั่งนะ
เพื่อนมันตายแล้วหนึ่ง อยู่ตรงเนี้ยข้างบนเนี้ยข้างบนเนี้ยตัวนึง
พี่มองไม่เห็นพี่
เล็งมาทางนี้เล็งมาทางข้างนอกนี้
พี่ดำน้ำหลบอ้อมมานะ โอเค
ตายตายหมด
แล้วไอตัวที่ฝั่งอะตัวที่ฝั่งมันยิงพี่มาเมื่อกี้
เดี๋ยวขอดูก่อนรอมันสแกนอีกรอบแป๊บ
พี่โดนสไนยิงมาด้วย
Head to the safe zone now.
พี่ไปเปิดไอ้ดอปอันที่สองนะเมื่อกี้ ไอ้เชี่ยแล้วเรือตรงนี้ไม่มีที่ขึ้นนะสัตว์ นี่ไม่มีที่ขึ้นตรงเนี้ย โอ้โห แบบแบบเรือมา
ต้องอ้อมขึ้นพี่หมอ
เรือ
เรือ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 
ได้ข้อหัว
ตายเลยใช่ไหม ไอ้เคียนั่นตายเลยปะ
ตายแล้วแต่นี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 ่เราอย่างนี้ อือหือ มาร์คไม่ได้อะ
ละ โดนอยู่แต่ไม่ตาย
ตรงไหน
หมดแล้วไกลแล้ว
นี่นี่นี่มาไปเอาไอ้ดอกไหม
โดน
เปลี่ยนเป็นเอไอ
ไม่เอาแล้วผมอะ มีเฟนเน็ตแต่งเต็มแล้วได้มาจากศพคนอื่นอะ
โอเคโอเค
เพราะมันไม่ใช่ของตัวเองแค่นั้นละ ไปเล่นมาเถอะ
Hostile U A V in the area.
ก่อนเดี๋ยวก่อนสแกนก่อน
ตังเยอะจัด
นี่มีหนึ่งคน นี่หนึ่งคน ตรงนี้หนึ่งคน สามคน
บ้านนี้
โกข้างหลังมีคน
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้มันเห็นนี่อยู่
Enemy soldier incoming.
ตรงนี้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 แถวแถวเนี้ยเนินเนี้ยเนินเนี้ยระวังระวังระวัง
โอเคโอเค โอเคโอเค พี่อยู่หลังคาอยู่ไหนมึงไปมึงไป มันมีบ้านใกล้ๆที่พี่มาร์คตอนแรกด้วยตัวด้วย
ไปไปไป ไปไปไหนแล้ววะ เนี่ยหาไม่เจอเอาล่อนเหรออาจจะล่อนมั้ง ล่อนล่อนเหรอมั้งไปอยู่นี่ละ ไปอยู่ตรงนี้ละ ล่อนหรือโกสวะเฮียทำไมหาไม่เจอวะ
โก้ป่ะ
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
ตึกเนี้ยต่ำตัวเลย
โอ้มีคนเล็งมาทางเราอ่ะสองตัวตรงข้างบ้าน
เออเห็นแล้ว
อยู่ข้างบ้านไม่ได้อยู่ในบ้านนะอยู่ข้างบ้าน
มุมตรงน่าจะอยู่มุมพี่ตรงนี้ตรงนั้นโดนยิง
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ออกมาแล้ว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 อยู่ตรงนี้
ข้างรั้วข้างรั้วเห็นแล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 ้ว ไม่มีตัวไกลยิงมาด้วยนอนก่อนนอนนอนก่อน ทางนี้ยิงมาทางนั้น
เออเข้าวงเหอะ เข้าวงเข้าวงวงมา
Gas is inbound.
รถรถรถระวังด้วย
Advise you move to the safe zone now.
ตั้งอยู่นะซื้อพวกยูวงยูวีได้ใช่ไหม
อยู่หลังคาร้านค้า
ไม่อยากเดินตรงนี้แล้วว่ะเฮียแม่งช้า
ร้านค้ามันต้องอยู่หลังคาทำเหี้ยอะไรวะ
ซื้อมาละ
ไม่มีเหี้ยอะไรขายเลย
Our U A V is orbiting the area.
ดูคนนะ ข้างหน้าเรามีคน หน้านะ
Gas is closing.
ตรงเขาเหรอ
Get to the new safe zone.
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่า
นี่ไงนี่ไงนี่ไงใช่ไหม
ไม่เห็นแล้วปะ
ไม่เห็นไม่เห็นเหรอ
Stay sharp out there.
ไอ้สไตล์ไม่ได้ไอ้สไตล์ไม่ได้พี่ซื้อไอ้สไตล์มา
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปนะ รอก่อนรอก่อน ฮะ ต้องต้องงัดนะผมว่าผมผมว่าจะงัดนะ กับมันนะ ผมไม่รู้มันอยู่ไหนวะพี่โก
โอ้ปีนไม่ได้
เดี๋ยวมันปะ
ไม่เจอน่าจะลงมาแล้ว โอ้โหชาวไร่โทรมาไหน
ลงมาต้อง
จบตอนนี้ต้อง
นี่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 
พี่ต้องพี่ต้องนั้นนะวะ
เลยนะ ได้ได้ได้จบตอนนี้สักพักก็ได้ นี่นี่นี่ดำน้ำอยู่นี่
ครับ ครับ
สองตัวเลย
ครับครับเดี๋ยวทำให้ครับจะมาเอาไหมครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเอาไปให้งั้นนะ
Move to the safe zone.
ครับผม
Enemy U A V active.
พี่โกข้างหลังเราเต็มเลย น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง แอร์สไตล์เหรอมีอะไรปะ
ไม่มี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 แต่จะตายแล้ว แต่ตายตายก็ได้
โอ้โห แม่งเห็นผมไงเฮียใช่หรอ
It's all up to you now.
ตายเลยว่ะ
มองไม่เห็น น้ำน้ำนี่มองไม่เห็น
Got gas. Safe zone relocated.
ก็อยู่ตรงนั้นแหละซ้ายมือเมื่อกี้
แล้วมันมันเล็งพี่อยู่
แตกเลย
เอ้าเมื่อกี้มันขึ้นอยู่หลบมุมนี้แท้ๆ เสียดายวันไหนล่วงแม่ง
ได้เสียดาย
พี่เมื่อกี้ชาวไร่โทรมาด้วยไอ้เหี้ย
เออ
จบตอนนี้ต้องไปเอาไปต้องอ้อยเขาเนี่ย
ใช่
Right in the eye.
Gas is inbound. Marking new safe zone. You've made it to the top ten.
ใต้สะพานปะ
ไม่รู้ว่าแต่มันเห็นพี่เมื่อกี้
Gas is closing in.
นู่นนู่นซ้ายซ้ายซ้ายเมื่อกี้
ไม่เห็น
ตรงตรงหลังหลังตึกใหญ่นั่นอ่ะเออตรงนั้นอ่ะมีคนกระโดดอยู่ซ้ายอยู่เมื่อกี้มันอยู่ตรงซ้ายยังไม่เดินมา
โอ้ยที่นี่เห็นกูอีกแล้ว
ฟังระวังอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง แอบเชี่ยอะไรไม่บอก
ไอ้เหี้ย
ดำน้ำรออยู่วงปะเนี่ย โอ้
มันมีเห็นกูอีกนะ
Gas inbound. Safe zone relocated. Got gas moving in. Five remaining. Gas is inbound. Marking new safe zone.
ขนาดนี้ได้ยินนะ
มองไม่เห็น
Gas is moving in. New safe zone located.
แถวนั้นอะ
ไม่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 มันวิ่งไปหลังน่าจะแตกวง ประกอบพี่ไม่มีละ
จะเปลี่ยนแม็กเลยตอนนี้วะ
เออเกมแม่งอย่างเงี้ย โอ้ เขาเปลี่ยนแม็กขับพ่อมาเลยสัตว์ เหี้ยตัวเดียวสุดท้าย
กากก็ไม่มีแล้วไง
เออ ไป ก็สุดแล้วสุดยอดแล้ว
อีกแล้ว
อืม